พี่รู้ป่ะตอนแรกที่ผมเจอพี่ผมโคตรกลัวพี่เลยคนอะไรไม่รู้ อืมนี่ชิบเป่ง
นี่ขนาดกลัวเนี่ย
ถามคำก็ตอบคำ ในหัวคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย น้อยก็ยังดีนะ น้อยพี่ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
กายหรือเปล่า ที่ไม่เหมือนเดิม
อะไร พี่อะไรไม่เหมือนเดิมพูดมากกว่าตอนแรกเยอะเลยรู้ตัวไหมเนี่ย ไหนๆพี่ก็ พูดเยอะแหละ เดี๋ยวผมพูดเยอะเป็นเพื่อนพี่ละกันพี่รู้ปะ ว่าวันนี้เป็นวันที่ผมพูดมากที่สุดในชีวิตเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโซจู หรือว่าเป็นเพราะพี่
กาย